สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า นี่ป่าเก้าสนเจ้า เฮามาลุ้นกันว่าจะปะเห็ดก็ ไปเลยเจ้า นี่กุคน ปะแล้วเจ้า ดอกแรกแหกหมาน เห็ดผึ้งหมวกส้ม อื้อหือ โอ้ย ติดหักอะ โอ้มานมานมานนั่นกูคนหักเลยสุมาเถอะเจ้า โอ้ยมาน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  นี่กูคนดอกนี่เจ้า โอ้โห ปาดเพราะความขากูคน งาม อ่อนๆเลยเจ้า หันนะ ตัดนี่แหมเจ้า โอ้โหกูคน ว้าว มีแต่ดอกตุ้ยๆเจ้า หันนะ อันนี้ก็หันไปหัว เกือบบ่หันเจ้า นะ โอ้โห งาม ดอกนี้แหมเจ้า โอ้โห ตุปุเลย นะ อื้อหือ ปาดกุคุณ ว้าว ทัดนี้เจ้าสองจี ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกูผู้กูคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณทั้ง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนเน้อเจ้า นะ มาเจ้ามา มาเก็บเห็ดด้วยกัน ว้าว ติดกันเลยเจ้าแฟด ดอกนี้เจ้า โอ้โห ตาฮักขนาดเลย ตัดนี่แหมเจ้า กูคนหันเฮ็ดก็ นาน จีน้อยเจ้า ขาส้มปู่จะไปตัดขาที่บ้านเจ้า นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดเจ้า นะ อันนะงาม ว้าว ฟังนี่เจ้า โอ้ย ใกล้ๆใกล้ๆเอาได้ก็จ้า นะ อยู่กับยา อืม อันนี้ขึ้นหาแล้วเจ้าดอกนี่ อันนี้ โอ้ งาม ติดกันเลยเจ้า ป๊าดกูคน โอ้โห เพราะความ ขา อื้อหือ งาม ดอกตาหักขนาด ดอกนี้เจ้า ตุย ดอกนี้เจ้า เอาได้ก็จ้า สองดอกนะนี่มันติดหัก โอ้เดี๋ยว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  ปลูกงัดออกมาแล้วเจ้า แบนแต่แต่เลย ยังงามอยู่ ดอกนี้เจ้า โอ้โห เพราะความขา งาม นี่กูคน โอ้โห งามขนาดเลย โอเค อืม อย่าสุมาเถอะเจ้า ดอกนี้เอาได้ก็จ้า หันแต่หัวนี่ สุมาเถอะเจ้า โอ้ หญ้ามันนัก อือหือ ทุกคน งามแต่งามว่ะ ดอกนี้เจ้า ตุ้ยขนาด ตุมุเลย โอ้โห มีจีน้อยตัว ปาด ดอกนี้เจ้า โอ้เพราะความขา งามเจ้าเห็ดผึ้งเกาลัดนะ งามแต่งามว่า ตัดนี่เจ้า สามดอก โอ้งาม ดอกนี้ก็ตุ้ยเจ้า หันแต่หัวจีน้อย <laughs> แต่หักขนาด <laughs> มีแต่ขี้ดินเจ้า หนีกูคน หมวกส้มขาลายเจ้าโอ้โห งามยังงามอยู่เจ้าว้าว ฮันน่ะ ดอกนี้เอาได้ก็จ้า โอ้ ถ้ามันแน่นนะปูเอาเจ้า อ๋อนี่ก็ยังขาวอยู่นะหันก็ ดอกนี้นิ่มเจ้า โอ้โหขายาว งาม หนึ่งสองสามอันนี้โดนแทะหัว โอ้โหขาวจุโพะเลยพ่อกะ ว่ามีหนอนเจ้า ปะผึ้งหวานเจ้า หันแต่หัวนี่ กำลังโผล่ อันนะโอ้โหงามกุคุณ หนีกุคนปะตันนี่เจ้าผึ้งหวาน โอ้โหตุ้ยขนาดพอกะ ว้าว ดอกงามเจ้า สองดอก ปะนี่เจ้า กำลังโผล่นี่โอ้โห ตาหักขนาดเลย เอากะ เก็บแล้วเจ้า นะ ตาหักขนาด โอ้พอเจ้าของกะ เนี่ยแมงอันนี้ก็แทะดีดีกุคุณ นี่กุคนเห็ดผึ้งเกาลัดเจ้า ป๊าด ตุ้ยขนาด โอ้โห พอกะ โอ้โห ยังงามอยู่อะกุคน ค่อยๆเจ้า นี่ ตัดนี่เจ้าพอกะ <laughs> อยู่เป็นครอบครัวเลยตัดนี่ ฮั่น มันติดเจ้า โอ้ย เดี๋ยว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  ปูงัดออกมา ดอกนี่เจ้า ป๊าด พอกะ เห็ดผึ้งเกาลัด อ้าว มีแหมดอกตั้งลุ่ม ขึ้นบ่ป้น เอ๊ะ เห็ดวันนี้เป็นจะไดเนี่ย โอ้ สุมาเถอะเจ้า มันยังมีแต่ โอ้ย นะ งามกูคน บ่มีหนอน นะ โอ้ ดอกนี้เจ้า ใหญ่ขนาด เหมือนผึ้งหวานเลย แต่บ่ใจเห็ดผึ้งเกาลัด มีเจ้าของเจ้า โอ้ งาม ไหนน้อ นี่ โอ้ย ติด อันยัง โอ้ พอกะ ดอกนี้เจ้า งาม หันแต่หัวเจ้า <laughs> ขาตุ้ย ดอกนี้เจ้า โอ้โห โอ้ งาม เห็ดผึ้งเกาลัดเจ้า โอ้โห งาม โอ้ ดอกนี่เจ้า อือหือ นะทุกคน อ่า นาน งาม ดอกนี้เจ้า โอ้โห นะ ดอกนี้เท่าเจ้า มันเท่าแล้วเขาก็ละไว้นี่ ดอกนี้เจ้า โอ้ ดอกนี้ก็นิ่มละ เอาค่ะ เขาเลือกเอาเจ้า เขาเลือกเอา นี่ดอกนี้ ยังแน่นเจ้า ดอกใหญ่เลยพ่อกะ โอ้โห นี่ก็ดอกใหญ่ โอ้ อื้อหือ โอ้โห งาม อันนี้อยู่ในหูเจ้า เฮามาตัดขากันเจ้า เก็บก่อนหน้านี้ปูตัดไปแล้วเจ้า แต่บ่ได้ตัดให้พ่อ งามเจ้า นะบ่มีหนอน นะ โอ้ดอกนี่เจ้า ตุปุเลย นะงาม นะหายแล้วเจ้า ดอกนี้ ดอกนี้ก็บ่มีหนอนทุกคน ว้าว อือหือ งามเจ้า งาม บ่มีหนอนเจ้า ดอกนี้ วันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดงามนะเจ้าเนาะมีแต่ขาตุ้ยๆเลยดอกใหญ่ๆบ่มีหนอนโตย โอ้โห งามขนาดเลยว้าว เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งหวาน อืม งามเหมือนกัน บ่มีหนอนเจ้า ขาวโจ๊ะโพะเลย อันน่ะ บ่มีหนอนเลยทุกคน หันก็ เอา นะ กล้องอยู่ไหน อีกาเห็ด งาม มาปะตัดนี้แหมน้อยเจ้า เห็ดผึ้งเกาลัด นะ งาม เรียงแถวเลยเจ้าตัดนี้ อันนี้สองดอกเจ้า โอ้ สามขจีน้อยติดกัน ดอกนี้ ว้าว หันแต่หัว อื้อหือ งาม อ่อนๆเลยเจ้า นี่กุคนเห็ดของเฮาวันนี้เจ้า ก็ถือว่าได้นักเหมือนกัน มีแต่ดอกงามๆอ่อนๆเลย โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า